สบายดีพี่น้อง ตอนเช้าวันพุธมานี่แม่น้องบางออนก็ฉีดยากับพ่อน้องบางออนเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเรียนเล็กเด้อพี่น้องเรียนน้อยเพิ่นให้เป็นเงินเดือนเนาะ อันนี้เรียนเรียนเป็นเงินเดือน ปีหน้าพี่น้อง ปีหน้าลงศาล นี่เป็นเรียนน้อย แท้จริงกาถ้าอยากลงก็ลงได้อยู่พี่น้องเพราะว่าต้นใหญ่แล้วเนาะ เบิ่ง ดูแลไปให้ให้ใหญ่ๆกว่านี้ก่อนพี่น้องมันจึงได้เต็มที่เนาะ ฉีดยา อยู่หมองอยู่พี่น้องอันนี้สวนที่อยู่หมองอยู่บอนเฮาผักเนาะ นี่สวนบอนเฮาผัก ตอนเช้าวันพุธพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งรอบๆไปเนาะ ฉีดยาเรียนน้อยพี่น้อง กับบ่น้อยและใหญ่เติบ จับกล่องสิอยากไว้หน่อยหนึ่งนะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆก็ได้พี่น้อง พี่น้องปองไป อันนี้เป็นเรียนน้อยพี่น้องอันนี้ ดูแลเป็นเงินเดือนเนาะพี่น้องปีหน้าเพิ่นสิฉีดยาคุม แล้วเอาหมากได้พี่น้องปีหน้า ปีหน้านี่คือเอาหมากได้แต่ปีนี้ถ้าอยากลงเอาหมากก็ได้พี่น้องถ้าฉีดยาเอาหมากก็ได้ฉีดยาคุมเอาหมากเนาะ ก็ได้คือกัน ต้นใหญ่เติบเลยเนาะ แต่ว่าดูแลให้มันใหญ่กว่านี้อีกให้มันเต็มที่มันจังได้หลายพี่น้อง อันนี้เป็นเรียนน้อย อันนี้มองอยู่เนาะบอนเฮาผัก สวนบอนเฮาผักอันนี้ อันนี้สวนบอนแม่น้องบางออนผักเอง มีกันอยู่ หกเจ็ดสวนพี่น้องเอ้ย ที่ดูแลนะหกเจ็ดสวนเนาะ ลายเป็นลายพี่น้องเอ้ยดูแลก็ได้จวดจาดเลย เอาจนเรือแหงเลย หญ้าก็ยาวอีกแล้วพี่น้อง ถ่ายสวนทุเรียนในพี่น้องเบิ่งก่อน อันนี้สวนบอนแม่น้องบางออนผักอยู่เนาะบอนบอนห้องอยู่สวนตอนนี้อยู่ในบอนบอนอยู่เนาะบอนเซากะสิอยู่ประมาณนี้พี่น้องต้นทุเรียนก็ได้ กะสิอยู่กันประมาณนี้ ให้พี่น้องเบิ่งไปรอบๆรอบๆสวน นั่นต้นมังคุด ต้นหมากมังคุดตัวนะ ก็มีต้นใหญ่ต้นน้อยอยู่นี่จังซี่แหละ สับสนปนปีกันแบบนี้แหละพี่น้องไอ้ต้นใหญ่ต้นน้อยอยู่นี่จังซี่แหละ เห็ดสวนทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้ ออกว่าบัดนี้ ไปย่างก่อนนะ ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องคลิปหน้าสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ว่ามีจักสวนลากสายก่อนจังไดก็สิด่าพอ